ตัดภาพกลับไปที่ ทิดแย้ม เราจะไปกันที่ทนายความของทิดแย้มนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ คุณสมศักดิ์โตรักษานะคะ อ่ะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณสมศักดิ์
ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่คุณสมศักดิ์โตรักษาเลยนะคะ ทนายความของทิดแย้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ วางแนวทางการต่อสู้คดีให้กับอดีตท่านเจ้าคุณไว้อย่างไรบ้างครับ
คือยังเลยครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับเพราะผมเองเนี่ยจะเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องนี้ผมมาเพิ่งทราบวันวันที่สิบห้าเลย
อ้าว
อ่า
เพราะที่จริงข้อกล่าวหาในวันที่สิบห้าเลยเพราะผมไม่ทราบมาก่อน
สิบห้า
เอ่อเพิ่งทราบวันที่สิบห้าวันที่ไปมอบตัวเหรอฮะ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่วันนั้นเลย
อืม
เอ้า
วันนั้นเลยครับ
ไม่ทราบมาล่วงหน้าไม่ทราบมาก่อน
อ๋อเหรอครับ
ไม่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 ทราบมาก่อนเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยผมเป็นพระที่หนึ่งที่ผมต้องไปกราบไหว้ทุกทุกปีใหม่
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ผมไม่รู้เรื่องส่วนตัวของท่านเลยอัน
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นี้คือคือความจริงนะครับ
ค่ะ
ครับครับเพิ่งทราบเอ๊ะสงสัยนิดหนึ่งแสดงว่าแสดงว่าอดีตท่านท่านเจ้าคุณแย้มหรือวันนี้ประธานโทษเรียกแบบชาวบ้านก็แล้วกัน แสดงว่าทิดแย้มต้องรู้ล่วงหน้าสิครับว่าตำรวจกำลังไปขอออกหมายจับที่ศาลอาญาดังนั้นจึงชิงเข้ามอบตัวก่อนตอนสิบโมงเช้าถูก
ไปมอบตัวก่อน อืม
อ๋ออย่างนี้ครับวันที่สิบสี่ท่านวันที่สิบสี่ท่านโทรมาหาผมบอกว่าอ่าคุณศักดิ์
ต้องนะ
อ่าไปไปที่สอบสวนกลางนะครับเพื่อไปมอบไป
อืม
ไปอ่าเหมือนเป็นพยานเนี่ยนะฮะไปไปพบกับพนักงานสอบสวน
อืม ครับ
ผมบอกเป็นในฐานะอะไรท่านก็บอกว่าน่าจะไปสอบข้อเท็จจริงผมบอกสอบข้อเท็จจริงในฐานะพยานเนี่ยไม่ต้องใช้ทนายความไปก็ได้
ฮะ อืม
อันนี้ผมบอกอย่างนี้นะฮะผม
อืม ค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ท่านก็เลยนัดบอกไปถึงประมาณสักสิบโมงวันที่สิบห้า
ค่ะ อ๋อบอกวันที่
อืม
ผมเลยว่า
สิบสี่อืม
ไปเพื่อแต่ผมเนี่ย
อืม
ไปเนี่ยได้ให้ข้อแนะนำทางกฎหมายทาง
อืม
ถ้าเกิดมีมีกรณีกล่าวหากันขึ้นผมก็เพียงให้ข้อแนะนำในหน้างานนะครับเพราะเบื้องต้นผมเบื้องหลังอะไรผมไม่ทราบทั้งสิ้นอันนี้คือ
ครับ โอ้
อืม
เป็นอย่างนี้ก็จริง
ณตอนนั้นอืม
อ๋อ แสดงว่าแสดงว่าทิดแย้มต้องรู้ล่วงหน้าตำรวจกำลังจะไปขอออกหมายจับในวันที่สิบห้า
อ่ะอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบก็จริง
และก็ต้องรู้และก็ต้องรู้ล่วงหน้าว่าจะถูกดำเนินคดีข้อหายักยอกเงินวัด
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆท่านไม่เล่าฟัง
วันที่สิบ
อ๋อถ้า
ไม่ได้
สี่ที่โทรไปชวนคุณสมศักดิ์ไม่ได้บอกเหรอครับว่าจะไป ให้ข้อเท็จจริงหรือจะไปมอบตัวในเรื่องอะไร
ไม่ไม่ไม่มีคำว่ามอบตัวไปให้ข้อเท็จจริงว่าเออ
ให้ข้อเท็จจริง
อ๋อบอกไปให้ข้อเท็จจริง
เออให้ข้อเท็จจริงว่ามันอาจจะมีเรื่องคดีแต่ท่านก็ไม่ได้บอกคดีอะไร
ไม่ได้บอกว่าคดีอะไร
อ๋อไม่ได้บอกชัดใช่ไหมคะไม่ได้บอกอะไรชัดเจนเลย
ใช่ไม่ได้บอกคดีอะไร
จะไปให้ข้อเท็จจริงแต่ไม่
ไม่ได้บอกอะไรชัดเจน
อืม
บอกว่าข้อเท็จจริงในคดีอะไร
อืม
ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยครับไม่ได้บอกอะไรคุณอะไร
โอ้เหรอ แล้วคุณสมศักดิ์ก็ไม่ได้ซักเหรอฮะ
ไม่ได้บอก บอกผมไม่มีเวลาซักพอไปเจอท่านเนี่ยไปเจอท่านก็ไปเจอที่หน้าสอบสวนกลาง
อ๋อเหรอครับไปเจอที่สอบสวนกลางเลย
นะครับ หน้าองค์การสอบสวนกลางเออไปเจอที่นั่นเลย
อ๋อมาเจอกันที่ อืม
ไม่ไม่ไอ้
นะผมก็รถ
ตอน ตอนวันที่สิบสี่นี่โทรเหรอคะ
ไม่
โทรบอกให้มาเหรอคะ
โทรไปบอกถึงนัดไปสิบห้า
ไม่ได้เจอท่านใช่ไหม
สิบห้าสิบโมงไปเจอที่สอบสวนกลาง
โอเค
อ๋อ
เท่านั้น
วันที่สิบสี่
นัดกันทางโทรศัพท์
คุยกันทางโทรศัพท์ คุณสมศักดิ์ไม่ได้ซักหลวงพ่อเหรอครับว่าเรื่องอะไรกัน
เขาไม่ได้ซักฮะ ไม่ได้ซักเพราะผมเองเนี่ยก็เพียงแต่ว่าท่านบอกว่าอาจจะไปให้พนักงานสอบสวนสอบสวน
อืม
ในฐานะผมถามในฐานะอะไรท่านก็น่าจะเป็นพยาน
อืม
อ๋อท่านบอกว่าเป็นพยาน
น่าจะเป็นพยาน น่าจะเป็นพยาน
อ่า
อืม
ท่านบอกอย่างนี้ผมว่าเอาเป็นพยานเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ทนายความก็ได้โดย
อืม
อืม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 
หลักนะฮะ ถ้าถ้าเป็น ถูกกล่าวหาแล้ว
ฮะ
ก็ต้องใช้อาจจะมีทนายไปเป็นที่ปรึกษา
โอเค โ
เออ
ก็ได้อันนี้ยินดี
อเค โอเคทีนี้
นะครับ
ทีนี้ สิบโมงเช้าของวันที่ สิบห้า ทันทีที่ไปเจอกันที่สอบสวนกลาง แล้วก็จูงมือกันเข้าไปพบพนักงานสอบสวน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลย คุณสมศักดิ์
อ๋อยังยังครับรออยู่สักพักหนึ่ง
รออยู่สักพักหนึ่ง
อ๋อรอสักพักถึงได้
รออยู่
รออยู่สัก
แจ้ง
สักพัก
พักหนึ่ง
อืม
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องยักยอกเงินวัด
รออยู่สักพัก
ตอนนั้น
อ๋ออ๋อเออก็ก็สอบก่อนฮะมีการสอบมีอะไรแล้วก็ไปแจ้งข้อกล่าวหากัน
อืม อืม
น่าจะเป็นตีหนึ่งเศษเศษนะครับตีหนึ่งเศษเศษนะครับว่าเขาบันทึกหมายจับกันครับ
โอ้ฮะ
บันทึก มีการบันทึกสอบหมายจับเนี่ยครับก็หมายจับก็หลังจากนั้นก็มีหมายจับมาแจ้งเรื่องหมายจับแจ้งอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วมีการทำบันทึก แล้วก็สอบข้อเท็จจริงแล้วแจ้งข้อกล่าวหาต่อนะครับ
อืม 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 ครับ
นี่นี่คือคือขั้นตอนของพนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนก็ก็ก็ทำก็ปฏิบัติหน้าที่ก็อย่างดีกับท่านนะครับ
ครับ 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 แสดงว่าเมื่อไปเจอพนักงานสอบสวนที่สอบสวนกลาง เขาก็เริ่มด้วยการสอบ
ครับ
สอบปากคำก็ไปเรื่อย
หมายจับก่อนฮะหมายจับก่อนฮะเอาหมายจับก็สอบตามหมายจับก่อนฮะ
อ๋อ สอบตามหมายจับแสดงว่า
หมายจับเรื่องนี้เป็นอย่างนี้
แสดงว่าจังหวะที่ได้เข้าไปคุยกับพนักงานสอบสวน หรือพนักงานสอบสวนเรียกเข้าไปคุย จังหวะนั้นหมายจับอนุมัติโดยศาลแล้วใช่ไหมครับ ช่วงเที่ยง
อ๋อช่วงเที่ยงอนุมัติโดยโดยศาลแล้วครับ
ๆอ๋อ โอเค อ่าพนักงานสอบสวนก็จะอ่านหมายจับ
ก็มาแจ้ง
ตอนนั้นตกใจไหมคุณสมศักดิ์
ผมก็งงนะฮะผมก็ผมก็งงงเหมือนกันว่าเอ๊ะ
งง เรื่องอะไรกัน
อ่าแล้วก็ แล้วท่านก็มาปรึกษาก็คุยกันเรื่อยว่าเอ๊ะหมายจับอย่างนี้ยังไงท่านก็มาถามถามผมก็อธิบาย
อืม อืม
อธิบายหน้างานว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องอะไรยังไงเป็นไหนผมก็อธิบายให้ท่านฟังแล้วอำนาจการตัดสินใจก็อยู่กับท่าน
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
ว่ามันเป็นจริงไหมยังไงตรงไหนอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ในขณะนั้น
อืม
อืม อืม เข้าใจว่า เข้าใจว่า เอ่อ ทิดแย้ม เอ่อ บางส่วนก็รับ บางส่วนก็ปฏิเสธใช่ไหมครับ
ก็ก็ก็มันปรากฏในสำนวนหมดแล้วครับตอนนี้ครับก็
ครับ
ใช่ใช่อย่างที่คุณทนายทราบ
โอเค รับว่าเอาเงินในบัญชีวัดออกมาใช้จริง ถูกไหมฮะ
คือคืออย่างนี้ผมให้หลักท่าน
ค่ะ
ผมให้หลักท่านว่าถ้าก็ปรึกษาว่าที่ถ้าเกิดว่า อะไรที่มันเป็นพยานหลักฐานนะฮะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปชัดเจน
อืม
อันเนี้ยปฏิเสธลำบากนะครับ
อืม
อืม
ผมก็เสนอ
อืม
ส่วนมากการตัดสินใจอยู่กับท่านเองท่านจะตัดสินใจยังไงแต่ผมให้ข้อแนะนำข้อดีข้อเสียจะเป็นยังไงในทางคดีนะครับ
อืม ครับ ครับ
อันนี้ผมให้ข้อแนะนำแต่การตัดสินใจเนี่ย
ครับ
ท่านตัดสินใจเอง
ครับ
นะครับผมไม่ได้บังคับแล้วพนักงานสอบสวนเขาไม่ได้บังคับอันนี้คือหลักเกณฑ์ที่เราดูข้างหน้างานครับ
ครับ ครับครับ ครับครับผมเข้าใจว่าคุณสมศักดิ์ น่าจะแนะนำให้เอ่อ ทิดแย้มเอ่อรับสารภาพใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าพระท่านไม่ไม่ได้รู้กฎหมายไงฮะ
ค่ะ
อืม
ผมก็อธิบายข้อดีข้อเสียข้ออะไรเนี่ยว่ามันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณดนัยมันไม่อะไรไม่สามารถพยานบุคคลไม่สามารถมาหักล้างได้อันนี้เราต้องยอมนะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
เราต้องยอมอะไรที่มันเป็นไปตามนั้นเราต้องยอมเราฝืนไม่ได้ผมเองเนี่ยดูแลพระดูแลวัดมาเนี่ย
อืม อืม
ใครผิดก็ผิดใครถูกก็ถูกเลย
อืม
ครับ
อันนี้ผมดูแลให้แต่ผิดก็ต้องว่ากันไป
ครับ ครับ
ให้ให้รายดูดีนะครับจะไม่ขัดขวางอะไรทั้งสิ้น
โอเค โอเคผม
นี่คือหลักเกณฑ์ของผม
ผมเดานะผมเดาว่าทิดแย้ม รับสารภาพว่าเอาเงินของวัดออกมาจริงแต่ต่อสู้ว่าไม่ได้ยักยอกไม่ได้มีเจตนาที่จะยักยอกเอาออกมาใช้เพื่อการใดก็พิสูจน์ทราบกันไปประมาณนั้น ถูกไหมครับผมเข้าใจว่าคงให้การทำนองนี้
ไม่ไม่ไม่เคยคืออย่างนี้นะข้อที่จริงในสำนวนเนี่ย เอ่อข้อที่จริงในสำนวนเนี่ยคิดว่าคิดว่าเป็นข้อที่จริงที่ท่านท่านท่านผมแนะนำไปเนี่ยท่านก็คิดว่าท่านปฏิบัติตามแต่ผมไม่สามารถไปพูดได้ว่าท่านอย่างไรตรงไหนเพราะมันเป็นความลับในสำนวนแต่รับรองว่า
อืม อืมอืม
ท่านเองก็เป็นสุภาพบุรุษพอว่าอะไรที่
อืม
น่าจะอะไรที่ผิดท่านก็ยอมรับอันนี้ผมให้หลักเกณฑ์ก่อน
อืม อืม
ค่ะ
แต่ส่วนจะท่านจะรับยังไงจะอะไรยังไงเนี่ยอยู่ในสำนวนผมไม่ก้าวล่วงเพราะเป็นความลับอันนี้คือประเด็นก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
คุณสมศักดิ์รู้จักสีกาเกนไหม
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยเหรอ
อืม
ไม่รู้จักผมพูดผมพวกผมบอกกับเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์โดยตรงเนี่ยนะ
อัชราวันเนี่ยนะ อืม
วัดไร่ขิงเนี่ยผมไปกราบนมัสการทุกปีใหม่ทุก
ค่ะ
อืม
ปีเจอกันแค่เนี้ยแล้ว
อืม
อืม
พ่อบ้านบ้านผมอยู่นครปฐมบ้านไอ้แต่ญาติผมอะอยู่แถวนครปฐม
อืม
อืม
แล้วผมก็เคารพวัดไร่ขิงนะฮะกราบไหว้
อืม
วัดไร่ขิงพระในโบสถ์เนี่ยมาทุกทุกตั้งแต่รุ่นพี่ป้าน้าอาพ่อแม่เนี่ยเป็นตลอด
อืม ครับ
ส่วนท่านเป็นเจ้าวาดผมก็ดูแลในฐานะที่
ครับ ครับ
เราเคารพท่าน นะครับ
อืม
ครับครับไม่รู้จักสีกาเกน รู้จักหมอเตยไหมฮะ
ไม่รู้จักเลย
รู้จักหมอเตยไหมฮะ
ไม่รู้จักก็
ไม่
ไม่รู้จัก
บอกแล้ว
รู้จักอีก
เลยนะฮะ
ผมปีละครั้งแล้วผมวัดไร่
อ๋อ ไปปีละครั้งเท่านั้น
อืม
ขิง
เอง
ปีละครั้งจึงไม่
ผม
อืม
รู้จักอืม
ผมไม่ได้ไปก้าวล่วงอะไรทั้งสิ้นท่านจะทำกิจของสงฆ์อะไรแต่ผมให้หลักเกณฑ์ว่า
อืม อืม อืม
ให้หลักเกณฑ์ในการท่านที่ปรึกษาในขณะหน้างานเงินของวัด
อืม อืม อืม
ก็จะเป็นของวัดเอามาใช้ส่วนตัวเอามาอะไรส่วนตัวและโอนไปให้
ครับ ครับ
ไม่บำรุงศาสนสถานอันนี้ถือว่าผิดนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมพูดกับแบบ
อืม
ครับ
แฟร์ๆเลย
ครับไอ้เรื่องติดพนันออนไลน์
ผิด เนี่ยแต่ละประเด็นแต่ละประเด็น
ไอ้เรื่องติดพนันออนไลน์ ไอ้เรื่องติดหญิงเนี่ย และแคะระคายมาก่อนไหมคุณสมศักดิ์
เคยได้ยินไหมหรือมีใครเคยมา
คือคือคือไม่เลยครับคือไม่เลยผมเองเนี่ยถ้าละแค่ระคายท่านไปติดหญิงท่านไปยักยอกผมไม่เคารพนะ
อ่า
อืม
ผมตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
อืม
พระองค์นั้นเนี่ยผมจะไม่เคารพเลย
อืม
อืม
เพราะพระนี่คือปัจเจกปัจเจกชนแต่ละบุคคล
อืม
นะฮะแต่ไม่เคารพแต่ผมไม่ได้ก้าวล่วงอะไรทั้งเรื่องเรื่องส่วน
โอเค
ค่ะ
ตัวจะเป็นไงก็ว่าไป
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
คุณสมศักดิ์งั้นข้อมูลเปิดมาขนาดนี้ยังจะเป็นทนายต่อหรือยังดูแลคดีนี้ต่อให้หรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ฮะคุณอมรรัตน์คุณดนัย
ค่ะ อืม
เราเป็นทนายความเนี่ย
ค่ะ
ปฏิเสธการที่ว่าภาพลักษณ์จะเป็นยังไงตรงไหนเนี่ยเมื่อเขาขอร้องมาเมื่อจะต้องดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
ผมเองทำคดีนะภาพดีภาพภาพไม่ดีแต่เราอย่าไปจะอย่าพึ่งพิจารณาว่าคนนั้นไม่บริสุทธิ์
ค่ะ
เราก็ดูไปชั้นศาลว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
แต่พวกที่รับทำอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าท่านเองจะมอบหมายให้ผมทำเราก็ต้องปฏิเสธไม่ได้เพราะเราเป็นมีวิชาชีพทนายความ
ครับ ครับ
อืม
ครับครับ
เราต้องทำแต่ถ้าผิดต้องเป็นผิดนะต้องยอมรับไป
อืม
ครับ
ถ้าถูกเอกสารถูกต้องชัดเจนเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ถ้าผิดเนี่ยก็ต้องยอมรับไปเลยเพื่อมีเหตุบรรเทาโทษ
ครับ ครับ ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องทนายความจะต้องไปสู้คดีทุกเมื่อ
ครับ ครับ
อะไรที่ยอมก็ได้ก็ยอมไป
ครับ
หลักมีตรงนั้นกันครับ
ครับ ครับ อืม เอ่อ ชัดๆเลยนะครับ วันนี้ เอ่อ ทิดแย้มใช้ใครเป็นทนายความ
อืม
คืออย่างนี้ครับวันนี้อาจจะมีทีมงานของผมนะครับไม่ยังไม่เป็นทนายความนะเพียงแต่ทำหน้าที่ไปประสานงานเท่านั้นเองประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของมาดูที่เป็นยังไงท่านฝากขังยังไงแนะนำท่านแค่นี้เอง
อืม อืม
ยังไม่ลงลึกไม่ได้สอบใครไม่ยังไม่สอบท่านเลย
อืม อืม
นะเป็นหลักเกณฑ์เนี่ยไม่มี
อืมอืมอืม
นะครับ ไม่มี นะครับเป็นทีมงานของผมเข้าไปช่วย
อืม ครับ ครับ
นะครับ
เชื่อว่าเอาเงินวัดไปให้สีกากินจริงไหม
คืออย่างนี้ครับจากหลักฐานนะครับในสำนวนผมอธิบายอย่างนี้
อืม
ผมไม่ก้าวล่วงไปพูดในหลักฐานในสำนวนแต่ผมให้หลักท่านว่าเงินของวัดเนี่ยเมื่อเอกสารเนี่ยพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มีเส้นเงินว่า
อืม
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 จากวัดมาท่านและจากท่านไปคนอื่นและไม่ใช่บำรุงศาสนสถานในวัดเนี่ย
อืม อืม อืมอืมอืม
อันนี้ผมความเป็นของผมส่วนตัวนะถือว่าผิดและท่านตัดสินใจเองเมื่อพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาผมให้หลักอยู่แล้ว
ฮะฮะ ครับ ครับ
ท่านก็ตัดสินใจเองว่าจะดำเนินการยังไงจะรับหรือปฏิเสธแล้วแต่ท่าน
ครับ
ผมอธิบายตรงนี้ให้ไป
ครับ อืม เอาชัดๆเลย เปิดได้ไหมครับว่าอะไรรับอะไรปฏิเสธ
โอ้คุณดนัยคุณดนัยก็รู้นิสัยผมอะไรผมพูดได้ผมพูด
โอเค
อะไรที่ผมพูดไม่ได้เอก
ได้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  ได้ได้ได้
สำนวนเนี่ยในในสำนวนเนี่ยนะครับผมไม่อยากจะมาพูดนะครับ
โอเค ครับ ครับครับครับ
มันเรื่องมารยาทผมด้วย
ครับครับ
เอาเอเอาความลับในสำนวนมาเทียบพูดกันเนี่ยอันนี้เป็นมารยาทแล้วก็เป็นหลักเกณฑ์ประกอบวิชาชีพของผมเนี่ยผมจะไม่พูด
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
อะไรผมพูดได้ผมพูดหมดเนี่ยผมหลักของผมให้ท่าน
ครับครับ เอา โอเคเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
สุดท้ายท่านก็ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนอย่างดี
คำถามสุดท้าย
อ๋อให้ความร่วมมือ
คำถามสุดท้ายจริงๆเลยนะคำถามสุดท้ายก็คือ ทิดแย้มโชว์สัญญาเงินกู้ระหว่างวัดกับสีกาเกนด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆเลย
อืม
อืม
อันนี้ไม่ไม่ทราบเพราะหลักฐานเนี่ยถ้าถ้าที่รู้พนักงานสอบสวนเขาก็ยังขยายผลไป
อืม อืม
เราก็บอกว่าแนะนำให้ว่าทางวัดเนี่ยทางพระทางเพื่ออะไรเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนเพื่อค้นหาความจริงเราจะรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูก
ครับ
อ่ะ
ครับครับเอานาทีนี้นะความรู้สึกของคุณสมศักดิ์ต่อตัวทิดแย้ม
อืม
เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือยังเต็มร้อยอยู่
คืออย่างนี้ครับคุณดนัยครับคุณมรครับผมเองเป็นคนที่ ดูแลศาสนาเคารพพระนับถือพระ
อืม
นะครับแต่เรื่องผิดเรื่องถูกเนี่ยนะครับ ผมก็อันนี้ความเคารพกันในอดีตผมมองคนสองแง่ ในอดีตท่านความดีความชอบเป็นยังไง
อืม
อืม
ตอนนี้
อืมอืม
ท่านมีวิบากกรรมยังไงมีวิบากกรรมยังไงเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ต้องดูแลซึ่งการเราเป็นทนายทนายความนะท่านมาใช้ถ้าใช้บริการผมนะแต่ถ้าไม่ใช้บริการผมก็แล้วแต่ท่านผมก็แนะนำในส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อท่านนะ
โอเคโอเคครับ ครับครับ ครับครับ
นะครับ
ผมถามในมิติของความศรัทธา มันยังเต็มร้อยหรือครึ่งหนึ่ง
เอ่อคือ <laughs> คือผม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 เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะพอเป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้นะครับผมก็ยังลองมองดูที่ว่าเหตุการณ์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย เจ้าพนักงานพนักงานสอบสวนจะเห็นควรสั่งฟ้องอะไรบ้าง แล้วก็สั่ง เห็นควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องอะไรบ้างหรือไปอัยการและอัยการ
โอเค โอเค
สั่งไม่ฟ้องหรือสั่งฟ้องอะไรบ้าง
ครับ
แน่นอนครับคุณคุณดนัยได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็ต้องคิดว่าเอ๊ะทำไมท่านเป็นไปได้ยังไงอันนี้ผมคิด
ครับ อืม
ผมยอมรับผมคิดว่าเอ๊ะท่านเป็นไปอย่างนี้ได้ยังไงพระที่เรากราบไหว้อยู่เนี่ย
อืม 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 ครับ
อันนี้ความรู้สึกนะ
อืม
ครับครับ
ค่ะอืม
จากใจจริงเลย
อืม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 
นะครับจะส่วนจะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยผมไม่ขอไม่ขอพูดแต่ผมจะพูดว่าเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันมีแน่
อ้าว
อ่ะ
อ้าวรู้สึก
เอ๊ะ
โอเค
แน่รู้สึกแน่อ้าวอ้าว
ทำไม มีมีรู้สึกแน่
โอเค
ทำไมจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วทำไมจะต้องมีผู้หญิงอะไรมาเกี่ยวพันเนี่ยอันนี้เหตุการณ์นี้เพราะผมเคารพพระเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
ครับ
ความรู้สึกนี้แน่นอนมี
ทราบค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับคุณสมศักดิ์ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ โอ ขอบคุณนะคะคุณสมศักดิ์โตรักษานะคะ
ครับสวัสดีครับคุณอะไรครับคุณอมรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
สวัสดีครับ
แม่ถ้าคุณสมศักดิ์โตรักษาตอบผมคำเดียวว่าไอ้ความรู้สึกเหลือแค่ครึ่งเดียวผมก็ฟันธงเลย ติดคุกแง่แง่
อ่ะ